อ่ะมาพบพ้อกันตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งเนาะคะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ แม่ครัวมีแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคนผู้ใดผู้ติดตามคนชัยภูมิอันนี้ก็ยังบ่ทันได้ลงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ใจเย็นๆเดี๋ยวแม่ครัวก็สิ ค่อยๆอ่ะลงให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าสถิติของแม่ยโสธร แม่ครัวก็สิค่อยๆลงไป มื้อนี้แม่ครัวสิติดตาม อ่าเซียนคนใต้กับแม่ชัยภูมิจับกัน เนาะ เซียนคนใต้กับแม่ชัยภูมิ เดี๋ยว แม่ครัวสิตาม จับกัน คลิปนี้ แม่ครัวสิพามาเบิงของเซียนป่าติ้ว ให้ล่างออกบน บนเพิ่นอยู่ไสบุนี่พี่น้องแม่ครัวก็หาบ่ทันได้เห็นเดี๋ยวเด้อแม่ครัวหาบนก่อน นี่พี่น้องชุดบนเพิ่นนี่บ่มีสองมีแต่ห้า เพิ่นจับห้าสามกับห้าหนึ่งความสองไว้บัดหนึ่งพี่น้อง ชุดสี่ตัวกับชุดสามตัว นี่ค่ะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เพิ่นสิว่าตัวหนังสือหน่อยดิคันคันเฮ็ดเต็มจอบัน น่ะบ่เห็นเบิดแม่นบ่พี่น้อง นี่ อ่าหลายคนว่าตัวหนังสือน้อยตัวหนังสือน้อย เพิ่นก็สิขยายเบิ่งบ่เป็นบ่ฮื้อจังใดก็บ่รู้คือกัน แม่ครัวก็จักสิเอาใจผู้ใดดีเนาะบัดนี้สมมุติว่าจังซี่มันบ่เห็นเต็มจอเฮาสิเข้าใจบ่จังซี่นะ ก็เลยว่า อันฮื้อแม่นคุณแม่เพิ่นคุณแม่เพิ่นเพิ่นขยายบ่เป็นบ่ซั่นเดะ มันก็บ่เห็นเต็มจอเนาะ ง่ะ นี่คันเฮาเฮ็ดจังซี่เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าตัวหนังสือตัวน้อยเพิ่นว่า เอา รอบนี้นี่คือชุดบนของเซียนป่าติ้ว อันนี้คือชุดล่าง ชุดล่างนี่ จังใดจังมาออกหาสอง ให้บนโอ้ให้ล่าง ออกบนห้าสองตรงๆเลยพี่น้องชุด เต็มเลยเนาะ เอา มื้อนี้แม่ครัวสิไปตาม พาไปตามตัวเลขของเพิ่นเด้อ เซียนป่าติ้ว เพิ่นสิให้แต่สุดบนสามตัวซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อสุดสี่ตัวเพิ่นว่าแม่นปล่อยไปก็เป็นตัวเลขตัวเดียวกัน เพิ่นเลยขอลงชุดบนน่ะ บอยแต่ชุดสามตัวเพิ่นว่า อ้าว คือมาเปลี่ยนบ่เศร้าแท้ล่ะ เซียนป่าติ้ว นี่คืองวดที่ผ่านมาชุดบนของเพิ่น หลุดไป มีแต่หาสาม กับหาหนึ่งหาสองจับปักลักถืออยู่เด้อพี่น้อง ปักลักถืออยู่แต่ว่าขาดสอง ของเซียนป่าติ้ว สุดล่างของเพิ่นให้ตรงให้ตรงอย่างตี ให้ล่างออกบนห้าสองตรงๆนี่คือเทียบให้เบิง นี่คืองวด นี่บาดเนี่ย เซียนป่าติ้วสิบบน สองหกสี่ หน่วยบน เจ็ดหนึ่งเก้า จับคู่มีสองเจ็ดสองหนึ่งสองเก้า หกเจ็ดหกหนึ่งหกเก้า สี่เจ็ดสี่หนึ่งสี่เก้า เอาผู้ใดเป็นแฟนคลับของเซียนป่าติ้วแคปหน้าจอไว้ทะเบิง ชุดบนเด้อพี่น้องเด้อ สุดล่างเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นจังสิโทรมาเว้าสู่ฟัง เพิ่นจังสิบอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะก็สิรอลงที่หลังพุ่นละเนาะพี่น้องสำหรับ ชุดล่างของเซียนป่าติ้ว อันนี้เฮาก็เอาชุดบน ไปก่อนเพิ่นว่าเพิ่นมาแต่ชุดบน เนาะ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลข อย่าลืมความฝันของแม่ครัวเด้อมื้อนี้ ถ้าไปเบิ่งอยู่คลิปเล่าแม่ครัวสิจับให้ตรงกับความฝันบ่ เนาะ อ่ะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับอ่ะสปป.ลาวแม่ครัวก็ตามกันต่อเด้อความฝันของแม่ครัว ค่ะแม่นแม่ครัวตีก็สิตีสี่ สี่สี่สี่สองสี่หนึ่ง คิดว่าในใจเนาะควายสองตัว น้ำท่วมน้ำก็เป็นหนึ่ง คิดว่า สิฝันแม่นคือเก่าบอเนาะค่ะแต่ว่าขัดพ่อไปได้อยู่เด้เพราะว่าเลขไงกับฝันฝันว่าไปเก็บอีกระปิง ไปให้กบกิน กบกับว่าได้กินปิงกับความทิ่มบ่มีเทิงแปดบ่มีเทิงเก่าพี่น้อง โอ้ฝันแม่นอยู่พี่น้อง แต่ป่านนั้นเฮากับคุ้มเอาว่าสัน แปดเก้าแปดห้าเก้าห้าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่มีหอดหัก อ่ะ แคปหน้าจอของเซียนป่าติ้วไว้ถ้าเบิงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่ากับเซียนป่าติ้วตรงกันกับความฝันแม่ครัวอยู่เด้อคือสี่หนึ่ง นี่พี่น้องตรงกันอยู่ดิ ตรงกันอยู่ สูตรตลอดชีพกะ ที่แม่ครัวออกไปบุกี้นี่กะมีสี่กับหนึ่งเห็นบ่น่าติดตามอยู่ดีแต่ว่าจักสิเป็นรัฐบาลไทยหรือสปปลาวเท่านั้นล่ะ เอาแคปหน้าจอของเซียนป่าติ้วไว้ถ้าพิจารณาตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ให้ทุกท่านพิจารณาก่อนลงทุน พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ให้ร่ำรวยน้ำใจให้ร่ำรวยเงินทองไปนานๆ พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ